สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล หรือการแอบเอา ID Password คนอื่นไปใช้ จะมีโทษหรือเสียค่าปรับเท่าไหร่ เรามาฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทราบความหมายของคำว่าการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลกันก่อน การละเมิดสิทธิส่วนบุคคล คือการทำในสิ่งที่เจ้าของไม่อนุญาต หรือการทำโดยพลการ ก่อให้เกิดความเสียหายกับผู้ถูกล่วงละเมิด เช่น ความเสียหายทางด้านร่างกายหรือทรัพย์สิน ปัจจุบันนะคะ โทรศัพท์มือถือได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผู้คน ซึ่งไม่ใช่เพียงเพราะสามารถใช้งานได้หลากหลาย แต่ข้อมูลมือถือส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อความแชทหรือบัญชีโซเชียล รวมทั้งธุรกรรมการเงิน ก็ล้วนเก็บไว้ในมือถือเครื่องเดียว จึงทำให้ต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างการตั้งรหัสผ่านหรือสแกนลายนิ้วมือ เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้ ถ้าหากมีการลักลอบเข้ามือถือโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ไม่ว่าจะเป็นการโดนแฮ็กหรือคนที่เก็บมือถือได้ หรือคนรู้จักเปิดมือถือเรา ก็จะถือว่ามีความผิดตามกฎหมายดังนี้ 1. กรณีแอบเข้ามือถือหรือบัญชีโซเชียลของคนอื่น การแอบเข้ามือถือหรือบัญชีโซเชียลของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นการแฮ็กเข้าไปหรือรู้รหัสผ่านอยู่แล้ว ซึ่งเป็นการเข้าใช้งานโดยมิชอบ หรือเป็นพื้นที่ส่วนตัว จะเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ มาตรา 5 มีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน ปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 2. กรณีแอบเข้าถึงข้อมูลในมือถือคนอื่นที่ตั้งรหัสไว้ ถ้าหากมีการเข้าถึงข้อมูลในโทรศัพท์ของผู้อื่น โดยที่มือถือนั้นมีรหัสป้องกันไว้ ไม่ว่าจะเป็นการแฮ็กรหัสเข้าไป หรือรู้รหัสผ่านอยู่แล้ว จะเข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 7 มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนี้ หากการกระทำเหล่านั้นทำให้เกิดความเสียหายแก่เจ้าของ เช่น ทำให้เสียชื่อเสียง หรือใช้ข้อมูลหลอกลวงผู้อื่น จะถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิของผู้อื่นโดยมิชอบ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 ผู้เสียหายมีสิทธิ์เรียกค่าสินไหมทดแทนจากผู้กระทำความผิดได้ ต่อไปเรามาทราบถึงปัจจัยที่ทำให้ข้อมูลส่วนตัวของเราหลุดไปได้ จะมีอะไรบ้าง เราไปฟังกันเลยค่ะ 1. จากตัวผู้ใช้เอง โดยการโพสต์ข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ลงบนสื่อสังคมออนไลน์ ถ่ายภาพไว้ในโทรศัพท์แล้วเครื่องหาย 2. จากเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราเข้าไปใช้บริการโดยกดตกลงให้ความยินยอมในการให้ข้อมูล โดยไม่ได้อ่านรายละเอียด เช่น ขอข้อมูลเราไปในเครือบริษัทเพื่อไปใช้ประชาสัมพันธ์อื่นๆ 3. จากการโดนแฮ็กหรือเจาะข้อมูลในบริษัทที่เราให้ข้อมูล แม้ว่าในเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันจะระบุว่ามีการรักษาข้อมูลไว้เป็นความลับ แต่ถ้าไม่มีความมั่นคงปลอดภัยที่ดีพอ อาจทำให้เกิดการรั่วไหลของข้อมูล ทั้งจากบุคคลภายในองค์กรที่มีความบกพร่องในการทำงาน อาจถูกขโมยข้อมูล แฮกเกอร์สามารถเจาะเข้าระบบได้ 4. จากการลวงหลอกด้วยวิธีการต่างๆ หลอกให้กรอกข้อมูลในเว็บไซต์ปลอม โดยส่งมาทางอีเมลหรือลิงก์ต่างๆ หลอกขอข้อมูลบัตรเครดิตเพื่อนำไปใช้หลอก หลอกขอสำเนาบัตรประชาชนเพื่อนำไปเปิดบัญชี ความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น 1. ถูกนำไปใช้ในทางผิดกฎหมาย เช่น เลขที่บัตรประจำตัวประชาชน ถูกนำไปใช้ในการเปิดบัญชีเพื่อฉ้อโกงผู้อื่น คลิปส่วนตัวอาจทำให้ถูกข่มขู่หรือแบล็กเมล 2. การโดนโจรกรรมทางการเงิน เช่น ใช้บัตรเครดิตรูดซื้อสินค้า ถูกโอนเงินจากธนาคาร 3. ถูกนำไปทำการตลาดต่อ ทำให้เราถูกรบกวนด้วยโฆษณาขายสินค้าหรือบริการต่างๆ 4. ถูกปลอมแปลงตัวตน เอาไปแอบอ้างหรือทำเรื่องที่เสียหายหรือผิดกฎหมาย เมื่อเกิดความเสียหายจะทำอย่างไร หากข้อมูลส่วนบุคคลถูกขโมยไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมาย หรือมีความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว ในเบื้องต้นให้แจ้งผู้เกี่ยวข้อง เช่น หากเป็นบัญชีธนาคาร ให้ติดต่อธนาคารโดยด่วน หากเป็นบัญชีสังคมออนไลน์ ให้รายงานผู้ให้บริการว่าถูกขโมยข้อมูล จากนั้นให้เก็บรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินคดี ทั้งนี้การป้องกันย่อมดีกว่าการแก้ไข ก่อนจะโพสต์หรือจะทำธุรกรรมใด ๆ ตรวจสอบให้แน่ใจก่อนใช้บริการทุกครั้ง และควรใส่ข้อมูลส่วนบุคคลให้น้อยที่สุด ใส่เท่าที่จำเป็น และควรเลือกเว็บไซต์หรือบริการที่น่าเชื่อถือ มีระบบรักษาความมั่นคงปลอดภัยที่ดี โดยเฉพาะเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมทางด้านการเงิน ต้องมีนโยบายคุ้มครองข้อมูลและความเป็นส่วนตัวที่ชัดเจน